เรื่องวุ่นๆในพรรคพลังประชารัฐยังเป็นคลื่นใต้น้ำต่อเนื่องในส่วนของหัวขบวนไม่น่ามีปัญหาผู้เฒ่าทรัพย์คงรูปนอนมาแต่ที่ชาวบ้านร้านตลาดลุ้นกันระทึกคือตำแหน่งเลขาธิการพรรคที่ณตอนนี้เหลือแคนดิเดต2รายคือนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังขาใหญ่เมืองมะขามหวานกับอนุชานาคาสายคนโตเมืองชัยนาทที่ถูกสองสออย่างสมศักดิ์เทพสุทินและสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจส่งเข้าประกวด และเป็นที่รู้กันว่าตำแหน่งเลขาธิการพรรคหรือแม่บ้านพรรคนั้นนอกจากพวกเยอะใจถึงพึ่งได้บารมีเจิดจรัสแล้วกระเป๋าตังค์ต้องหนาฟูด้วยเพราะบางครั้งก็ต้องแปลงร่างเป็นหัวใจให้กับบรรดาลูกพรรคด้วยฉะนั้นแล้วไปส่องทรัพย์สินของสองผู้ท้าชิงแม่บ้านพรรคลุงเริ่มจากเฮียสันติเสนาบดีหลายสมัยเคยขึ้นชั้นถึงรัฐมนตรีว่าการมาแล้วแต่ยอมลดเกรดมาเป็นแค่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในรัฐบาลลุงโดยล่าสุดปปช.เปิดเผยบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของสสที่มาจากการเลือกตั้งในรอบ 8 ปีของประเทศไทยกรณีเข้ารับตำแหน่งเมื่อ 25 พฤษภาคม 2562 โดยสันติมีทรัพย์สินแค่ 15 ล้านบาทและมีหนี้สิน 121,327 บาทและเมื่อตรวจสอบย้อนหลังเมื่อปี 2540 เขาและคู่สมรสมีทรัพย์สินกว่า 400 ล้านบาทหนี้สิน 110 ล้านบาทต่อมาปี 2554 ทรัพย์สินเหลือเพียงเกือบ 20 ล้านบาทเท่านั้นและล่าสุดเหลือแค่ 15 ล้านบาท ซึ่งเดิมเคยมีการสำรวจธุรกิจของสันติแต่ไม่มีชื่อเป็นเจ้าของธุรกิจตามข้อมูลบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินที่แจ้งต่อปปช.แต่ทว่ามีธุรกิจที่เกี่ยวโยงกับคนในครอบครัวและเครือญาติอย่างน้อย 25 แห่งรวมมูลค่ากว่า 5,600 ล้านบาท ซึ่งส่วนใหญ่เป็นธุรกิจเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซึ่งตึกที่ใช้เป็นที่ตั้งของพรรคพลังประชารัฐอาคารรัชดาวันตรงข้ามศาลอาญาก็เป็นของสันติเช่นกัน ส่วนเสียแห้งเมืองสวนนกเมื่อ 22 สิงหาคม 2562 ปปช.เปิดเผยทรัพย์สินและหนี้สินของนายอนุชามีทรัพย์สิน 30 ล้านบาทซึ่งสำนักข่าวอิสราสืบค้นจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2562 พบว่านายอนุชาปัจจุบันไม่ปรากฏชื่อว่าเป็นกรรมการบริษัทแห่งใดแต่นางสาวพรทิวาศักดิ์สิริเวชกุลอดีตคู่สมรสเป็นกรรมการบริษัทหลายแห่งส่วนนายอนุรุตน้องชายนายอนุชาเป็นกรรมการบริษัท2แห่ง ทั้งนี้นางพรทิวาแจ้งบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินกรณีพ้นจากตำแหน่งสสครบ1ปีเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2557 แจ้งสถานะว่าหย่ากับนายอนุชาแล้วทรัพย์สินกรณีเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เมื่อปี 2551 นางพรทิวามีทรัพย์สิน 97 ล้านบาทมีหนี้สิน 3 ล้านบาทส่วนนายอนุชามีทรัพย์สิน 2 ล้านบาทไม่มีหนี้สิน และแม้จะดูทรัพย์สินของทั้งสันติและอนุชาจะไม่อู้ฟู่เหมือนรัฐมนตรีคนอื่นที่ระดับ100ล้าน 1,000 ล้าน แต่นั่นเป็นเพียงแค่ทรัพย์สินส่วนหนึ่งที่เปิดเผยของเขาเท่านั้นเพราะยังมีเครือญาติพี่น้องอีกมากมายซึ่งว่าไปแล้วความร่ำรวยของเสี่ยทั้งสองน่าจะสูสีแต่สันติน่าจะใจถึงพึ่งได้มากกว่าเก๋ากว่าเพราะเคยมีประสบการณ์การเป็นหัวใจติดเทอร์โบมาแล้วเมื่อสมัยอยู่กับนายใหญ่คนไกลบ้าน อย่างไรก็ตามดูเหมือนช่วงหลังๆเสี่ยแฮงคะแนนดีวันดีคืนเพราะได้แต้มลูกเอ็นดูจากป่าป้อมทรัพย์คงรูปสุดท้ายไม่ว่าใครจะได้เป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐก็ตามแต่เสียงที่ดังที่สุดยังคงมาจากผู้ยิ่งใหญ่3ปอนั่นเอง